อาหารเย็นวันนี้เราจะมาทำน้ำตกหมูนะคะ เราเอาหมูมาย่างในกระทะก่อน แล้วก็จะเอาไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ พอได้ที่แล้วนะคะ เราจะเอาไปหั่นเป็นชิ้นๆ เพื่อที่จะเอาไปทำน้ำตก ไปค่ะ ไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆกัน พอชิ้นพอประมาณคำ หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปรุงนะคะ เรามาดูเครื่องปรุงนะคะก็จะมีน้ำตา
Alright, alright, alright.
ล ข้าวคั่ว
Okay, okay, okay.
น้ำปลา ใบสะระแหน่
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da.
Da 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 na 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 na
ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะนะคะใครไม่ชอบเปรี้ยว
na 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 na
ก็ไม่ต้องใส่เยอะ
You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 right. Okay, okay, okay,
ใส่น้ำตกหมู
Okay, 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 alright,
ใส่ใส่ ใส่สะระแหน่ลงไป ใส่หอมแดงลงไปค่ะ แล้วก็ชิมว่ารสชาติยังไง ใครชอบเปรี้ยวหวานเค็มก็ปรุงได้ตามตามที่ใจชอบเลยค่ะ